หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเดิมพันลาออกถ้าพันตำรวจโทพ้นผิดคดีล่าสัตว์ป่าพร้อมโชว์ภาพถ่ายเชิงซ้อนจำลองเหตุการณ์วันจับกุมขณะที่รองผบตรปานสิริขอตรวจดูสำนวนคดีด้วยตัวเองอีกครั้งคาดใช้เวลาวันถึงสองวันเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและชัดเจนทุกฝ่าย ภาพวงจรปิดมัดพีปรเมศคว้าปืนซัดหุ้นส่วนร้านมิ้วล้มทั้งยืนหงายเข้าไปในช่องประตูต่อหน้ารปภ.และพยานด้านเจ้าตัวปฏิเสธอ้างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ปืนลั่นเท่านั้นตำรวจนัดสอบผู้ต้องหาเพิ่มในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้อีกครั้ง สิบล้อบรรทุกแก๊ส แอล พี จี น้ำหนักหกตันคว่ำเสียหลักชนเสาไฟฟ้าบนถนนรังสิตปทุมธานีโชคดีไม่มีแก๊สรั่วไหลตำรวจเคลียร์พื้นที่นำเครนขนาดใหญ่มาเคลื่อนย้ายรถออกจากผิวการจราจรแล้ว
กลับมาในช่วงนี้นะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับจะให้ดูภาพ
ครับ
เก่าแก่ภาพหนึ่งนะครับ
อืม
เป็นเสื้อสายเดี่ยวนะครับเสื้อสายเดี่ยวที่เราเห็นบางทีเราเห็นสาวๆน้องๆนุ่งกันเนี่ยนะฮะคุณชงชอบดูนี่นะฮะ
เออ
<laughs> เราก็นึกว่าเป็นนวัตกรรมของยุคปัจจุบันนะฮะย้อนกลับไปก็คงจะไม่กี่ปีเพิ่งจะมี
ครับ
ความจริงไม่น่าเชื่อนะฮะมีมาสองร้อยปีแล้วครับ
โอ้โห
แล้วอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดฝั่งคลองอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ เสื้อสายเดี่ยว
สองร้อยปีป่ะเนี่ย
สองร้อยปีฮะ
โอ้โห
หาชมที่ไหนไม่ได้นะฮะเก่าแก่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์ที่วัดราชฝั่งคลองนะครับ
ครับ
อ๋อ
ก็เก็บรวบรวมไว้ที่นี่นะฮะมีหลายอย่างแต่อันนี้เป็นเสื้อที่เป็นเสื้อสายเดี่ยวของชาวไทยพวนเมื่อสองร้อยปีนะครับที่เหมือนกับเสื้อสายเดี่ยวของคนยุคนี้เลย
อืม อืม
นะครับ
อืม
เสื้อสายเดี่ยวสองร้อยปีหรือว่ามีชื่อว่าเสื้อมะกะแหล่งนะครับทางพระครูวิริยานุโยคท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารศูนย์นี้บอกว่า ทำด้วยวัสดุผ้าฝ้ายคอกลมกว้างไม่มีแขนมีทั้งชนิดเปิดไหล่หนึ่งข้างและแบบไม่เปิดไหล่
ครับ
นะฮะ เห็นไหมฮะนี่สองแบบนะฮะ
อืม
ฝั่งฝั่งด้านขวามือนี่คือแบบไม่เปิดไหล่เห็นไหม
ครับ
ครับ
นี่แบบเปิดไหล่ข้างเดียวโอ้โหนี่แบบรูปทรงทันสมัยมากนะฮะ
เออ
นี่เป็นเมื่อสมัยก่อนนั้นเขาใช้เป็นเสื้อชั้นใน
ครับ
หรือใส่อยู่บ้าน
อ๋อ
ซึ่งเสื้อมักกะแหล่งเนี่ยนะฮะก็มีที่มาที่ไปโอ้โหยาวนานนะฮะทอจากผ้าฝ้ายสับปะรดผู้ที่ได้มาคือพ่อปู่เพ็งย่าอ่ำจันเพ็งตกทอดมาอยู่กับลูกคนที่หกคือนางประทุมจันเพ็งเป็นคนพวนบ้านคลองคล้าครอบครัวนี้ก็ถวายให้พระครูวิริยานุโยคเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะ
อือหื
อืม
อ
โอ้โหนี่สไตล์แบบ สองร้อยปีแล้วนะฮะเฉียบขาดมาก
ครับ
นี่แบบเดียวกับที่เขาใส่ในทุกวันนี้เลย
เนอะเหมือนเลยนะ
เหมือนเลยเพียงแต่ว่า
อันนี้ก็ใส่อยู่บ้านใช่ไหม
เออใช่
ใช่ฮะ
ของทุกวันนี้ใส่นอกบ้าน
ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็ไม่ใส่ข้างในด้วยก็ใส่อยู่ข้างนอกเลยเดินเลย
ครับ
เออเมื่อก่อนใส่เป็นเสื้อชั้นใน
เสื้อข้างในอีกทีฮะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่สายเดี่ยวเลย ไร้สายยังมีเลย
ไร้สาย Wi-Fi เสื้อ
ไร้สาย
Wi-Fi
เสื้อเกาะอก
เสื้อกออก
เออ
อืม
นี่นะฮะเอาพูดถึงเรื่อง วัฒนธรรมเนี่ยผมเพิ่มเติมนิดนึงกรณีละครลิงของประกิตสิทธิพระการเนี่ยนะฮะวันนี้ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณ
ทำไมฮะ
ปริศนาพงษ์ทัศศิริกุลเนี่ยบอกนะครับว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมก็จะเข้าไป ช่วยเหลือทางคณะประกิตสิทธิพระการเนี่ยนะครับว่าต้องการให้ทาง กระทรวงวัฒนธรรมหรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยได้ช่วยเหลือเรื่องไหนบ้างและที่สำคัญเขาจะขอความร่วมมือบันทึกแนวทางการสอนนะฮะบันทึกแนวทางการสอนว่าคณะนี้เนี่ยคุณลุงคุณป้าหรือว่าลูกๆเนี่ยมีแนวทางการสอนการฝึกลิงยังไงนะจะมีการทำเป็นบันทึกไว้ แล้วก็ขอให้คณะเนี่ยถ่ายทอดองค์ความรู้ในการฝึกลิงสอนลิงเหล่านี้นะฮะให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้ศึกษานะฮะเพืราะว่าถ้าเกิดไม่มีการบันทึกเป็นคำสอนเอาไว้เนี่ย
อืมอ ม
ครับ
ต่อไปถ้าหมดรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ย หายเลย
ใช่
หายเลย
ใช่ฮะ
นะ อย่างน้อยก็จะได้มีบันทึกวิธีแนวทางการฝึกลิงนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นภูมิปัญญาก็ได้ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ครับ
นี่ ซึ่งก็ก็ดีนะฮะ
อืมใช่ฮะ
มีบันทึกเอาไว้ก็ดี
เหลืออยู่คณะเดียวแล้ว
เหลืออยู่คณะเดียว
อืม
ฝึกยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
อืม
วันพรุ่งนี้นะครับมติของ ที่ประชุมสมาพันธ์ครูจังหวัดนราธิวาสนะครับก็มีมติในการปิดการเรียนการสอนโรงเรียนทุกโรงเรียนทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบแปดแห่งพร้อมกัน ปิดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปดมกราคมวันจันทร์เนี่ยเปิดอีกทีหนึ่งนะฮะพรุ่งนี้ก็ปิดยาวนะครับ ก็ออกมติมาสามข้อนะครับคือปิดเรียนแล้วก็ให้ครูทุกคน เรียรายเงินนำไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณครูชลธีคุณครูชลธีที่เมื่อวานถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปยิง คาโรงอาหารที่โรงเรียนบ้านตันหยงที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิตนะฮะ
อืม
แล้วก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้นะครับ ซึ่ง วันนี้ทางตำรวจบอกนะครับว่าจากการตรวจสอบปลอกกระสุนปืนเนี่ย พบว่าอาวุธปืนที่คนร้ายใช้เนี่ยเป็นอาวุธปืนที่ คนร้ายเนี่ยขโมยไปจากตำรวจ นะฮะตอนนั้นคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปยิงสิบตำรวจเอก อาซีซอนเหมนะ เสียชีวิตที่สนามแข่งนกเมื่อพฤษภาคมปีห้าห้าแล้วก็ขโมยอาวุธปืนไป แล้วก็เป็นกระบอกเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุเมื่อวาน ล่าสุดตำรวจรู้ตัวคนร้ายสี่คนนะครับชื่อนายอิสมาแอร์นายอาหามะนายมะรอโซและนายโซกูนิงแล้วนะครับ แล้วก็กำลังรวบรวมหลักฐานออกหมายจับทั้งสี่คนอยู่นะฮะ
นี่ฮะ ส่วนเมื่อคืนนี้ที่คุณธีระได้เอาเสื้อนะฮะ
ครับ
For Friend นะฮะนี่ฮะ
นี่ ตัวนี้
ก็แล้วก็มีการเปิดนะฮะจำหน่ายเสื้อเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของคุณเอ๋
ครับ
สกลสนธิรัตน์แล้วก็ช่วยเหลือ
ครับ
ชมรมช่างภาพการเมืองด้วย
อืม
นะครับวันนี้ก็มีหลายท่านนะฮะที่ติดตามรายการเราก็ได้ไปนะครับซื้อเสื้อนะครับด้วยความประสงค์ที่จะ
อืม
ให้เงินเนี่ย ช่วยเหลือครอบครัวคุณสกล
ครับ
อ๋อ
นะครับซึ่งก็ มีไปซื้อกาแฟด้วยเครื่องดื่มด้วยนะฮะที่
อืม
คุณกนกก็ไปเนี่ย
ร้านกาแฟดริปก็ไปฮะ
ครับ
พอดีผมไปงานไปงานออของกสทช
ครับ
อืม
ก็อยู่ใกล้ๆกันก็เดินไปนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ก็มีไปกันเยอะนะฮะแล้วก็มีชมรมช่างภาพนะฮะคุณฉลาดประธานชมรมช่างภาพการเมือง
ไอ้นี่ใคร
อืม
ก็อยู่ต้อนรับนะฮะ
นี
อืม่ ก็มีคุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็มีหลายคนที่ไปมีหลายคนใน Facebook ก็ไปซื้อด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ร้านกาแฟดริปนั้นก็โอ้สุดยอดเลยนะฮะ ก็เป็นกาแฟที่พิถีพิถันมากอร่อยมาก
เลย
นะฮะวันนี้ขายทุกถ้วยกี่ถ้วยก็ตามแต่รายได้นั้นก็มอบให้กับการช่วยเหลือคุณ เอ๋
ครับ
อืมโอ้โห
นะฮะ นี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้คนไปช่วยอุดหนุนเยอะนะ
ส่วนท่านที่ ใช่ ท่านที่ต้องการจะซื้อเสื้อราคาตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ที่ร้านกาแฟดริปก็จะมีขาย
อืม
แล้วก็มีที่สภา
อ๋อที่สภาใช่ใช่
แล้วก็มีที่ที่เนชั่นนี่แหละ
ที่เนชั่นด้วยฮะ
ใช่ฮะ
อืม
แล้วก็ เสื้อเนี่ยนะฮะจะมีการจัดทำเนี่ยในอนาคตก็จะมีมีลายอื่นอีกเพราะว่า
เออ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกมี ภาพวาดการ์ตูนของคุณชัยราชวัฒน์เนี่ยเขาส่งภาพมาให้ เพื่อให้กลุ่ม For Friend เนี่ยนำไปสกรีนเป็นลายเสื้อเพื่อจัดจำหน่ายด้วยนะครับ
อืมโอ
อืมอื้ม
นี่
พี่ชัยราชวัฒน์นะฮะ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะฮะ
และต่อไปก็อาจจะมีมินิคอนเสิร์ตเพื่อหารายได้ช่วยต่อไปด้วย
ใช่ครับ
คือช่วยคุณสกลด้วยนะฮะแล้วก็เก็บเป็นทุนเอาไว้สำหรับช่วยเหลือครอบครัวของทางช่างภาพอะไรด้วยนะฮะเพราะว่าช่างภาพเนี่ยก็เป็นสื่อมวลชนแขนงหนึ่งซึ่งจะว่าไปแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อเรามักจะลืมๆเขานะนะซึ่งความจริงเขาก็เป็นสื่อมวลชนเขาก็ทำงานนะสมบุกสมบันมาตลอด
อืม
นะฮะ
ใช่
พอมาเกิดกรณีของคุณเอ๋สกลเนี่ยก็เลยเออถึงว่าโอ้ช่างภาพเขาก็ เขาก็เหมือนกับผู้ปิดทองหลังพระนะ
อืม
เขาก็ถูกลืมไปหลายครั้งนะฮะ
อืม ใช่ใช่ แล้ว
คือภาพบางภาพเนี่ยไม่ต้องอธิบายมาก
ใช่
มันสื่อออกมาโดยอารมณ์โดยโดยเนื้อหาของภาพเนี่ยบางทีเนี่ยภาพบางภาพเนี่ยนะฮะคือเป็นข่าวที่ดีมาก
อืม
อืมอืม
อืม
อ่าแล้วก็วันเสาร์นี้อ่าวันเสาร์นี้นะครับมีงานนิเทศพันธุ์ใหม่วัยทีนนะฮะ
ครับ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนชั่นจะเปิดรับสมัครน้องๆม หก ที่สนใจเรียนด้านสื่อสารมวลชนนะครับ มาร่วมค้นหาตัวตนในโครงการนิเทศพันธุ์ใหม่วัยทีนวันเสาร์นี้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงตอนเย็นเลยนะครับที่ห้องประชุม สี่ศูนย์หนึ่ง มหาวิทยาลัยเนชั่นศูนย์เนชั่นบางนานี่แหละ
ครับ
นะครับก็จะมีคุณสุทธิชัยมาต้อนรับด้วยนะครับมีผู้ประกาศของเราหลายคนก็จะมา ร่วมพูดคุยนะครับในหัวข้อแรงบันดาลใจกับคนดลใจ นะครับ
อืม
แล้วก็จะพาน้องๆม หก มาเยี่ยมชมสตูดิโอมาดูเบื้องหลังการทำงานจริงเพราะว่ามาวันเสาร์เนี่ยเราก็ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ก็จะเห็นนะการอ่านข่าวนะครับมาดูแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ ก็เชิญนะครับก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก เก้า ศูนย์ นะครับ
อืม
สาม สาม แปด สาม หก เก้า ศูนย์ นะครับหรือเข้าไปในเว็บไซต์นะครับก็ได้ nation dot a c dot t h นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท nation dot a c dot t h นะครับเสาร์นี้นะฮะเสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม
อืม
เออ
ครับ
อืม เอาละฮะ มีปิดท้ายกัน ด้วย การแก้แค้นของสามี
อะไร
ก็คือ สามีคนนี้ไปพบว่าภรรยาของเขาเนี่ยนะ ไปเป็นสมาชิกของเว็บไซต์หาคู่ นะฮะซึ่งในนั้นเธอเขียนว่าแต่งงานมาห้าปีแต่สามีเป็นพวกโง่เง่าพวกติงตอง
อ๋อ
แล้วก็เขียนว่าในชีวิตมีความชอบในสองเรื่องคือม้าแล้วก็รถปอร์เช่ของเธอนะฮะ
ครับ
เนื่องจากตอนนี้เธอไม่อยู่บ้านสามีก็มีกุญแจรถของภรรยานะฮะวิธีการแก้แค้นของเขาคือจัดการเปิดประทุนรถแล้วก็ให้รถตักดินตักขี้ม้า
โอ้
จากคอกม้าเนี่ยมาใส่ในรถปอร์เช่ของภรรยาจนเต็มนะฮะ
อื
เหมือนกับประชดว่าอ๋อไปโพสต์ไว้ว่ามีสามีเป็นคนติงต้องเหรอ
ม โอ้นี่นี่
โอ้โห
นี่ฮะ
โอ้นี่ขี้ม้าเนี่ย
เออ
ชอบนักใช่ไหมใช่ไหมชอบชอบม้าใช่ไหม
เออ
ชอบม้าชอบรถใช่ไหม
นี่ คือไปบอกว่าไปโพสต์ในเว็บแบบพวกหาคู่อ่ะทั้งที่ตัวเองมีคู่อยู่แล้วมีสามีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
<laughs> แสดงว่าแค้นมากเลยเนี่ย เออ
เออ
ไปบอกว่าแต่งงานมาห้าปีแต่แหมผัวเราก็โง่โง่ติงตอง
อืม
นี่
โอ้โห
แล้วก็บอกว่าชีวิตเธอชอบม้ากับรถปอร์เช่
อืม
สามีก็เลยไปเห็นข้อความนี้เข้าอ๋อชอบม้ากับปอร์เช่ใช่ไหม
อืม
ชอบตัวนี้ใช่ไหม
นี่ก็เอาขี้ม้าตักใส่รถปอร์เช่ โอ้โห
อยากรู้นะว่าตอนจบของเรื่องนี้จะลงเอยยังไง
โอ้อยู่กันไม่ได้แล้วอย่างนี้อยู่กันไม่ได้แล้วฮะ
ใช่
โอ้โหนี่รถตอนที่สวยๆใช่ไหม
ครับ
โอ้โหเปิดประทุนขึ้นมาแล้วเอาขี้ม้าโกยใส่เลย
โอ้ยใส่เลย
นี่ฮะตักขี้ม้า อยากรู้จังภรรยามาเห็นนี่จะเป็นยังไง
ซีดอะดิ
ใครซีด
ภรรยาซีดอะดิ คือ
นี่ฮะโอ้โห
โอ้โหรถปอร์เช่ก็เสียนะฮะและที่สำคัญอ้าวเฮ้ยตัวเองไปโพสอะไรไว้เนี่ยสามีรู้หมดเลย
อืม
รู้หมดเลยว่าไปเข้าเว็บหาคู่แล้วไปเขียนถึงสามีว่ายังไงรู้หมด
โอ้โหทำสามีทำแบบนี้ ม้าก็สบายเลย
ทำไมฮะ
ทำไม
ม้าก็ได้ครองใจของผู้หญิงคนนี้ไปเลยยิ่งรักม้าเลย
อ่า <laughs>
ยิ่งคือยิ่งเกลียดสามีอ่ะ
ที่เกลียดสามี
ก็ก็เทใจทั้งหมดนะฮะที่ผ่านมาอาจจะเหลือไปนิดหน่อยสำหรับสามีทีนี้ทำแบบนี้แล้ว
หมดเลย
หมดเลยคือรักรถก็ไม่ได้แล้วรถเละแล้วเหลือแต่ม้าทีนี้ก็รักม้าเต็มร้อยเลย
ใช่แล้วชีวิตนี้ก็จะมีแต่ม้า
ใช่
ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้นี่ตัวนี้โชคดีไปเลยฮะ โอ้โห อย่าเอาไปเยี่ยงอย่างนะคุณบรรจงไม่เอานะ
แหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราต้องอดทนและใจเย็น
ใช่ใช่
ถูกถูกไหมฮะ
นี่
เออ
นี่
อืมไม่ครับ
เห็นไหม
คือง่ายๆ
ครับ
เวลาเขียนอะไรเสร็จเนี่ย log out ให้เรียบร้อย ง่ายสุด
ล็อกเอา
เออ
นี่
เว็บไซต์หาคู่ใครก็เข้าไปดูได้
ไม่เคยพลาด
แล้วไปไปค้างหน้าเว็บอย่างนี้ไม่ได้ไง
ไม่ได้
เหรอ
ต้องลบให้เรียบร้อย
โอ้โห
นี่เขาตลอด
เออ
มือถือเนี่ยต้องใส่ password สองสามชั้น
ใช่
อืม
ตอนนี้เริ่มลืมๆแล้วเนี่ย
ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ